ในวันที่เหนื่อยล้าร่างกายต้องการคาเฟอีนเข้มๆสักแก้ว แต่บางที ใจก็แค่อยากได้อะไรมาเคี้ยวเพลินๆ ลืมทุกกฎเกณฑ์ว่างที่เคยมี แล้วลองจิบอเมริกาโน่ร้อนๆ หอมกรุ่น ตามด้วยเฟรนช์ฟรายสีเหลืองทอง ความขมที่ปลายลิ้น ตัดกับรสเค็มมันกำลังดีคือความต่างที่ลงตัว คือความสุขง่ายๆ ที่เราอยากให้คุณได้ลอง แวะมาเติมพลังกับคู่หูที่ใช่ ได้แล้ววันนี้ที่ร้านสามทอง จัดเซ็ตสุดคุ้ม จับคู่ความอร่อย อเมริกาโน่ร้อนบวกเฟรนช์ฟรายส์ในราคาพิเศษ เติมพลังให้หายง่วง แถมยังได้ความอร่อยแบบเต็มๆ ที่ร้านสามทองเท่านั้น กาแฟกับเฟรนช์ฟรายส์เข้ากันจริงหรือไม่ คำตอบรอให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ความเข้มของกาแฟแท้ๆจะช่วยชูรสชาติความอร่อยของเฟรนช์ฟรายส์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ มาลองแล้วจะติดใจ อร่อยบอกต่อ ร้านสามทอง